มีคนบอกว่าเมนูจากน้ำพริกเผาทำง่ายมาก เดี๋ยวมาทำเมนูที่ตอนนี้กำลังฮิตกันเลย น้ำพริกเผาหมูสับ วัตถุดิบก็หาซื้อได้ง่าย มีหมูสับกับกระเทียมหอมแดง แต่ที่ขาดไม่ได้เคล็ดลับความอร่อยในวันนี้ น้ำพริกเผาตาฉั่วฮะเส็ง จะเอามาทำเป็นเมนูอะไรก็อร่อยถึงเครื่อง แค่มีน้ำพริกเผาตราฉั่วฮะเส็งของครบละเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลย วิธีทำก็ง่ายมาก เอาหอมแดงกับกระเทียมไปคั่วให้สุก ประมาณนี้ก็ใช้ได้ละ ตำให้ละเอียด เอาหมูสับมาผัดให้สุก ใส่หอมแดงกับกระเทียมที่ตำไว้ ผัดให้เข้ากัน มาถึงขั้นตอนที่สำคัญ ใส่น้ำพริกเผาตาฉั่วฮะเส็ง อันนี้ใช้หนึ่งกระปุกเลยนะ บอกเลยว่าอร่อยลงตัวคู่ครัวมืออาชีพมากๆ เติมน้ำมะขามเปียกลงไปนิดหน่อย ใครชอบเผ็ดให้ใส่พริกป่นเพิ่มได้นะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณเนี้ย น่ากินมากแค่ได้กลิ่นก็ชวนหิวแล้วอะ เอามากินกับผักแล้วก็ไข่เจียวแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้ว เรียบร้อย อืมน้ำพริกจะออกเผ็ดหวานเค็มและตามด้วยเปรี้ยวนิดๆ จัดไปคำโตๆหิวๆแบบนี้บอกเลยฟิน ทำง่ายมากเลยนะ ลองไปทำตามกันได้เลย แค่มีน้ำพริกเผาตราฉั่วฮะเส็งตัวเดียวจบ
รสชาติน้ำพริกเผาเข้มข้นถึงเครื่องมาก หอมกลิ่นน้ำพริกเผาสุดๆ
และที่สำคัญขวดที่หมดแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะ
เขามีกิจกรรมฉั่วฮะเส็งอร่อยคุ้มลุ้นโชค สังเกตที่ขวดหรือกระป๋องที่มีฉลากทองนั่นแหละมีลุ้น
นั่น
รางวัลจัดหนักจัดเต็มกว่า ห้าแสน บาทกันเลย คุ้มมากขั้นตอนก็ง่ายแค่ สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง แกะฉลากเพื่อรับรหัสใต้ฉลากทอง สอง แอดบ้านเขียวของฉั่วฮะเส็ง สาม กรอกรหัสเพื่อสะสมคะแนน ร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่ ห้า พฤศจิกาถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกแปด
ใครที่เก็บขวดไว้อยู่ลองไปมองดูนะ แล้วมาลุ้นโชคกัน